สวัสดีครับ ผมนายบัณฑิตบุญธรรม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนพรานกระต่ายพิทยาคม ผู้เข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมวัฒนธรรมวินิต ประจำปีงบประมาณ 2565 ในวันนี้ผมจะมาเล่าถึงกิจกรรมและการแข่งขันในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ 1. ผมเป็นสมาชิกวงดนตรีไทยของโรงเรียน มีเครื่องดนตรีประจำคือจะเข้ ได้เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรม 2 ครั้ง ในกิจกรรมเดี่ยวจะเข้ คือ 1. เมื่อปีการศึกษา 2561 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 2 และปีการศึกษา 2562 ได้ลำดับที่ 5 2. ผมเป็นสมาชิกวงแดนเซอร์ไซชมรม To Be Number One ของโรงเรียน โดยได้เข้าร่วมการแข่งขัน 2 ครั้ง คือ ปีการศึกษา 2563 และปีการศึกษา 2564 3. ผมทำงานธนาคารโรงเรียนมาเป็นระยะเวลา 3 ปี ตั้งแต่กำลังศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 จนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 5 4. ในปีการศึกษา 2564 ผมได้รับเลือกเป็นประธานสภานักเรียนโรงเรียนพรานกระต่ายพิทยาคม จนได้ร่วมกิจกรรมหรือมีหน้าที่อีกหลายอย่าง เช่น พิธีกรโรงเรียน ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานสภาเด็กและเยาวชนอำเภอพรานกระต่าย ได้เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ ขับเคลื่อนแผนกิจกรรมบูรณาการ ป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น และยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่มีโอกาสได้ทำ เช่น คทากรโรงเรียน รวมไปถึงกิจกรรมจิตอาสาอีกด้วย ในบางครั้งผมก็มีโอกาสจัดกิจกรรมนันทนาการให้กับน้องๆภายในโรงเรียน เช่น กิจกรรมวันปีใหม่ ผมและเหล่าสภานักเรียนก็เป็นผู้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ และในหลาย ๆ ครั้ง ทางสภานักเรียนก็ได้ทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา หรือวันสำคัญของไทย เช่น วันลอยกระทง กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความเป็นไทยก็มีหลายอย่าง เช่น รำในวันสำคัญ เล่นดนตรีในงานต่างๆ และกิจกรรมกีฬาสี วัฒนธรรมประเพณีไทยนั้นเป็นสิ่งที่ประณีต สละสลวย และงดงามเป็นเอกลักษณ์ เชื่อเถอะว่าพวกเราไม่สามารถหาความงดงามแบบนี้ได้ที่ไหนในโลก และไม่ว่าโลกนี้จะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน สิ่งที่บ่งบอกว่าเราคือใครนั้น ก็คือประเพณีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนให้ร่วมกันอนุรักษ์และรักษาประเพณีวัฒนธรรมที่สวยงามของพวกเราไว้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ